ค้างเหรอ
ผมสีแดง
อันนี้จะเอาไปลงไหมครับ
ลง
ต่อท้าย
อันนี้ขู่แล้วเหรอ
ใครแอคที่สุดในปฐพี อุ้ยเห็นหน้าน้องก้องโอ
อ้าว
้
โอ้โห เขาพูดอย่างนี้จริงเหรอ สมัยก่อนอ่ะพี่โทติดแอคมาก
มิ้น ซอกแซก
มินซอกแซก
หลับในอยู่เลยค่ะ หลับใน โอ้ วันนี้ผม วันนี้ผมสีแดงสวยจังเลย
ค้างเหรอ
ผมสีแดง
อันนี้จะเอาไปลงไหมครับ
ลง
ต่อท้าย สวัสดีครับ โทมัสครับ ตอนนี้โทมัสมาอยู่ในช่วง Mint ซอกแซกนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถ่าย Mint Fashion อยู่ที่ SiamCenter ครับ
โอเคอะ เป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันสักแป๊บคิดถึงกันไหม
ครับคิดถึงมาก ๆ เลยครับ ก็คือว่าแบบล่าสุดที่ไปถ่าย Mint มา ก็คือแบบจึ้งมาก ๆ เลย ผมก็เลยชอบมาก ๆ เลยครับ แล้ววันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ Mint Magazine อีกรอบหนึ่งครับ ก็รู้สึกว่าดีใจมาก ๆ แล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลยครับ ที่ได้มาถ่าย Fashion กับ Mint Magazine อีกครั้งหนึ่งแล้ว
เป็นยังไงบ้างล่ะ Fashion วันนี้
วันนี้เป็น Fashion สไตล์ซัมเมอร์ครับผม ก็ตามฤดูกาลเลยครับ นี่
หมุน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 
โอ้ สามร้อยหกสิบ
เอาหันกลับ
yeah มีโพกผ้า มีแบบอยู่บนหัวอะไรพวกนี้ด้วยครับ ก็น่ารักดี เป็น feel แบบ fresh fresh fun and summer ครับผม
แล้วปกติเนี่ยมาเดินสยามบ่อย
มาบ่อยครับ มาบ่อยจริงๆแล้วคือเป็นห้างเป็นห้างที่ชอบครับ เพราะว่ามางานที่นี่บ่อย แล้วก็แบบเออได้เห็นหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นแบบไม่ว่าจะเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งตัวผมเองอ่ะชอบมาก ๆ แล้วเหมือนกับว่ามันมีร้านแบบขายรองเท้าอะไรพวกนี้ แล้วก็มีร้านอาหารที่อร่อยเยอะแยะมากมายเลยครับผมก็รู้สึกว่า SiamCenter offer ให้เราได้หลากหลายเลยครับ
แล้วนี่คือมาคนเดียวปะ
อ๋อ นี่จริง ๆ ก็ไม่ได้มาคนเดียวครับ แต่ว่ามีคนหนึ่งมาด้วย แต่ว่าตอนนี้เขากำลังถ่ายอยู่ครับ ก็ต้องรอไปดูกันว่าเขาจะเป็นยังไง
โทมัสพาไปดูหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเอง แต่บอกว่าน้องคนเนี้ยใส่ชุดคาโมองติกาโมเอเอ กาโมไปครับ
ไปครับ
ได้เห็น นายแบบวันนี้แล้ว
พาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อยเดินพาไปดูหน่อย
โหชุดแบบกลามัว
ไหนลองเดินพาไปดู
บุติ กลามัวเอ็งเน่ ไปดูกันครับ
เดินพาไปดูสิ
ชุบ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 
ว้าวว้าวปะ
ว้าว นี่เลยครับนายแบบ ของเราในวันนี้บอกเลยว่าเท่มาก
โจมาลุกอึ้งปะ
จริงมารุโอฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
เลิศเกินใส่แบบเสื้อสูทกลาโม กางเกงขาสั้นกลาโม
รองเท้า
รองเท้างูครับ อ่า น้องครับขอโพสเท่ๆหน่อยครับ
ได้ยินนะ เขาโฟกัสอยู่
น้องน้องเขาได้ยินน้องเขาได้ยินอยู่แล้ว แอครอเลยรู้ดูทรงอย่างนี้แอครอแล้วน้อง
ก็ต้องนิดนึง
เห็นแบบเห็นชุดหล่อๆไม่ได้เลย เห็นชุดดีๆไม่ได้เลย แอคเลยทำเป็นไม่รู้จักพี่แล้วไงอืม เรียกไปไม่หันละ น้องเขาดังแล้วนี่
เสือ
เงียบ
อุ้ยวันนี้เป็นเสือเหรอ วันนี้เป็นพี่ก้องเหรอ
เฮียเฮียกอง
เฮียก้องอุ้ย
อันนี้ขู่แล้วเหรอ
ไหนกระจกพิเศษบอกค่าเถิดดิ
ก็จะคุยเสบอกครับเถอะว่า ใคร แอคสุดในปัตตภี อุ้ยเห็นหน้าน้องก้องโอ
อ้าวไปเคลียร์กันเองนะคะ
้ ครับผมวันนี้ก็มาในลุคของทีมกีฬาอ่า นี่เลย
เป็นไงบ้างถ่ายเสร็จแล้ว
ครับ ถ่ายเสร็จแล้วโหรู้สึกว่าสนุกมากๆเลยครับ เป็น feel สนุก feel fun และสุดท้ายแล้ว feel Mint Magazine ครับ
เออแล้วตอนเมื่อกี้เขาบอกให้แอค
ให้แอคเหรอครับ ก็ก็จะพยายามอย่างดีเลยครับผมจะพยายามอย่างมาก ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับ ผมเป็นคนเข้าถึงง่าย แบบชอบพูด พูดเก่ง จนกระทั่งมารู้จักน้องก้อง ก็เลยแอคเลย เพราะว่าน้องก้องแอค ก่อน ผมก็เลยยอมไม่ได้ ใช่แอคมาแอคกลับ เห็นชุดกล้าโมไม่ได้เลย เออ เดี๋ยวผมขอแบบชึบขอโชว์เสื้อหน่อยอืม ไหนดูซิมีทีมไหนที่ผมรู้จักไหมอ่ะเจอแล้วครับ นี่ นี่คือทีม เอ็น เอฟ แอล ครับ Steelers ไม่ได้แชมป์ปีนี้ แต่ไม่เป็นไร ปีหน้าเอาใหม่ กีฬา เอ็น เอฟ แอล ครับ American Football นั่นเอง รอถ่ายรูปคู่เลยครับผม
สวัสดีครับ ผมก้องภพจิโรมันตรีครับ ก็วันนี้เราก็มาถ่าย Mint Fashion กับ SiamCenter นั่นเองนะครับผม
เป็นไงบ้างไม่ได้เจอกัน
ก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับทาง Mint อีกรอบหนึ่งด้วย แล้วก็ได้มาซอกแซกตอกตอกแตกตอกตอกแตกด้วยครับ ก็
ตื่นเต้นไหมล่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนเดิม แล้วก็แบบเป็นลุคที่แบบปกติเราไม่ค่อยได้แต่งด้วยทั้งสองลุคเลยก็ ใช่
ไหนเฮียก้องเชิญหน่อยครับเชิญ
นี่เป็นเป็นเจ้าพ่อครับ เจ้าพ่อสยามเซ็นเตอร์ครับ
อ่ะพูดถึงสยามเซ็นเตอร์แล้ว ปกติเรามาเดินสยามบ่อย
เมื่อก่อนค่อนข้างบ่อย เพราะว่าเมื่อก่อนแบบเราเป็นเรียนอยู่แถวนี้ไงเราก็จะแวะมาสยามเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงนี้ทำงาน แต่ก็มานะ แต่ว่าไม่ได้บ่อยเท่าเมื่อก่อนครับ ก็แบบมากินมาช็อปอะไรอย่างงี้
เมื่อกี้ energy เป็นยังไง
เมื่อกี้นี่เหรอครับ เป็น energy ยามเช้าครับผม ก็จะแบบแอ๊กแอ๊กนิดนึง เพราะว่า
ดึงดึง
ติดพี่โทมา
เขาบอกว่าสมัยก่อนเขาอะสดใสนะจนกระทั่งมาเจอเธอเพราะว่าเธอติดแอค
โอ้โห
เธอว่ายังไง
เขาพูดอย่างนี้จริงเหรอ สมัยก่อนอะพี่โทติดแอคมาก แต่ตอนนี้ก็ยังติดอยู่ แต่ว่าน้อยลงแล้วไง
เขาบอกว่าเธอใส่ชุดเมื่อกี้แบบกลามูมากแล้วก็แบบว่าพอใส่ชุดแบบนั้นอะก็คือแอคเลยเพราะว่าที่ชุดมันเท่
แต่พี่โทนี่คือแอคทุกชุดนะ
ยอมปะ
ไม่ยอม
คือเราแอคจริงปะถ้างั้นอะ
ไม่จริง แค่แบบตาม mood เสื้อที่ใส่ไงตาม mood แบบชุดที่ใส่ แต่พี่โทนี่คือ ถึงจะใส่ชุดคิตตี้ก็จะแอค
ใครเป็นคนติดแอคใครมา
กล้องอะติดจากพี่โทมาเพราะพี่โทเขาแบบแอคเป็นชีวิตจิตใจ
ข้าวตาม
แบบนี้เลย
ตอนนี้ที่เท้าเป็นสัตว์อะไรคะ
เป็นม้าลายครับผม เมื่อกี้เราเป็นเสือมาแล้วรอบนี้เราเป็นแบบสัตว์ใจดีใจดีแบบม้าลายบ้าง
เอ้ยแต่เมื่อกี้รองเท้าเป็นงูนะ
เอ้าไม่ใช่เป็นเสือเหรอ
ไม่รองเท้าเป็นงูสามแล้วนะคะ ตอนนี้
อ๋อเมื่อกี้ก็เป็นงูเหรอ
ใช่รองเท้างู
มาดูกันครับว่าตัวต่อไปเราจะเป็นอะไร
สวัสดีคร
สวัสดีครับก็เราก็ได้มาเจอกับคนแอคแล้วนะครับผม
ับ ใช่แล้วครับผมก็วันนี้ได้มาเจอกับคนแอคสองท่านเลยนะครับ
ท่านเดียว
สองคน
เมื่อกี้คุณได้ข่าวว่าคุณบอกว่าอะไรนะว่าคุณไม่คุณไม่ได้ติดแอคเหรอ
ไม่ครับไม่ไม่เลย
ก่อนหน้ามาเจอคือเป็นคน friendly
ใช่ครับ friendly ยิ้มแย้มสดใสน่ารักมากๆแต่พอเจอน้องกล้องปั๊บอืมแอคเลย
ยิ้มแย้ม คุณว่าไงคะคุณกอง
เดี๋ยวกล้องไปหาวิดีโอก่อนว่าน่าจะพอยังมีน่าจะพอมีอยู่
ครับผมก็ประมาณนั้นแหละแต่ว่าแบบวันนี้คือลุคเท่มากวันนี้เป็นลุคที่สามแล้วเป็นไงบ้างครับลุควันนี้
ลุควันนี้เฟี้ยวไหมครับ
โหลุควันนี้คือเฟี้ยวมาก
ถูกใจไหม
ถูกใจ
ถูกอก
ถูกอกถูกใจครับ
อ่า
อื มแล้วที่สำคัญเลยคือวันนี้มาในธีมวัยรุ่นวัยรุ่นสยามเซ็นเตอร์ครับ
อ่า ไว้ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ อย่าบอกนะว่าวันนี้แต่งตัวมาเดินสยามเซ็นเตอร์เขาจะให้ผมสัมภาษณ์หรือเปล่า
ไม่ไม่แป๊บนึงนะสมมตินี่อ่ะเดี๋ยวตบมือให้หน่อยครับครั้งเดียว
อ่ะ
ครั้งเดียวโอเคนั่นชื่ออะไรครับ
ชื่อก้องครับ
อ่านี่อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
เรียนอยู่ที่ไหนครับ
จุฬาครับ
โสดไหมครับ
โสดครับ
บ้างครับวันนี้ถ่ายเสร็จไปแล้วรวดเร็วมาก
วันนี้เป็นการถ่ายที่เร็วมากจริงๆ คือแบบโชว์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 คือพี่ตากล้องทุกคนพี่ทีมงานทุกคนเก่งมาก
ครับผมก็รู้สึกแบบดีใจมากๆครับ แล้วก็ happy มากๆเลยที่ได้มาร่วมงานกับ Mint Magazine อีกแล
ใช้่
ว
แล้ววันนี้ได้แบบหลายลุคด้วย
ใช่ครับ วันนี้ได้ทั้งหมดไป สี่ ลุคครับผม
อ่าไม่ว่าจะเป็นลุค like love
และ
ลุคนั่ง
อ่าออกกำลังกาย
อีกสองอันอีกสองอันพี่โทก็มาสองลุคละ
อืมเอาสองลุคแล้ว อ๋อ ลุคสามลุคสี่ใช่ไหม
ใช่
ลุค at me และลุคลีลุคหล่นครับ
อ่ะรู้ทำไง
ประมาณนั้นแหละครับ
อาใส่มาสี่ลุคอ่ะชอบลุคไหนสุด
สี่ลุค ส่วนตัวผมผมชอบลุคน้องก้องใส่ชุดสูทกล้ามัวพูติกล้ามัว
เสือดาวเสือดาว
เสือดาว
เสือดาว
แม่เสือสาวในตาสวย
กล้องก็ชอบลุคแม่เสือสาวในตาสวย
โอ้โห คือใส่แล้วรู้สึกว่าน้องก้องมีความแอคมากขึ้น มาก
ปกติพี่แอกปะ
ๆ น้องก้องไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
แต่พอ
แต่ว่าพอใส่ปั๊บหู เรียกน้องก้องไม่ได้
เขาเรียกว่า
น้องก้องไม่หัน
เขาเรียกว่า
เรียกอะไรน้องก้องก็ไม่หัน
อาราดา
อืมแบบ
แล้ววันนี้ของซอกแซกก็คือ
วันนี้ ไม่มี
อ่า
ครับผมก็ขอฝากเรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มี สิบสอง อี พี เรียบร้อยแล้วครับผมฉายจบเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
สามารถดูย้อนหลังเวอร์ชัน uncut ได้ที่ ไอชีอี นะครับผม และตอนนี้เรากำลังมี rerun อยู่ครับ สามารถดูได้ที่ช่อง Mandee Channel ที่ YouTube ครับ
ก็ขอฝากซีรีส์ในอนาคตของพวกเราด้วยนะครับ Magic Lover ก็ตอนนี้ก็มี pilot แล้วนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
สามารถดูได้ที่ ครับผมก็สามารถดูได้ที่ Mandee Channel ใน YouTube นะครับ
ครับแล้วก็ผลงานในอนาคต อนาคต อนาคตอีกไกลพอสมควรเลยครับก็คือ
ครับผมนั่นก็คือ Unknown Lover นะครับหรือเขาชื่ออันวาครับ
Unknown Lover นั่นเองนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานของพวกเราด้วยนะครับผม
ครับ ก็ขอฝาก Mint Magazine ในคอลัมน์ Mint Fashion ด้วยนะครับ
ครับฝากด้วยนะครับ มิ้นมิ้นอะไรต่อ
Mint ซอกแซก